ทุกคนครับ ผมสงสัยว่าถ้าเรานำแบตเตอรี่ออกไปไว้นอกตัวรถ แล้วเราไม่ได้เอาไปใส่เพื่อขับ แบตเตอรี่มันจะคายประจุหรือเปล่า วันนี้เราไปดูกันครับ และนี่ก็คือแบตเตอรี่ที่ผมชาร์จเต็มไว้นะครับ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ 1 วันกับอีกเกือบครึ่งวันนะครับ ถ้าตามที่เราได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ ที่จอดรถทิ้งไว้โดยนำแบตเตอรี่ใส่ไว้ในรถนะครับ จะมีการคายประจุที่ 1.4% ต่อวัน เพราะฉะนั้นก็คาดว่าน่าจะต้องลดไปประมาณ 2% นะครับ ถ้าเราเมื่อเอาแบตเตอรี่กลับไปใส่ในรถมอเตอร์ไซค์แล้วเปิดกุญแจ นี่ครับ ตัวนี้เปิดไฟให้ดูนะครับ ไฟเต็ม เดี๋ยวจะลองนำไปใส่ในรถมอเตอร์ไซค์กัน แล้วจะดูกันซิว่าเมื่อบิดกุญแจนะครับ เปิดไฟขึ้นมาจะมีตัวเลขที่ 100 หรือ 98% ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับ ผมมาถึงที่รถแล้ว เดี๋ยวผมขอเอาแบตเตอรี่ใส่ก่อนนะครับ ตามขั้นตอนเลย นี่ก็ยังมีแท็กอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่แบตก่อนนะครับ โอเค ผมเอาแบตใส่เรียบร้อย เดี๋ยวปิดฝาก่อนครับ นี่ผมชอบทิ้ง smart tag ไว้นะครับ ไว้ติดตามรถ เปิดสวิตช์ครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าแบตมีเท่าไหร่ มาดูกันนะครับ 100 หรือ 98 100 ครับผม โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะทดลองทิ้งไว้นานขึ้นนะครับ โอเค ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เรารู้ในเบื้องต้นคือแบตเตอรี่ที่ไม่ได้อยู่ในตัวรถ แล้วไม่ได้ใช้แบตเตอรี่วันนิดๆ ก็แบตไม่ลดนะครับ แต่ถ้าทิ้งแบตไว้ในรถวันนิดๆก็แบตจะมีการคายประจุออกไปจำนวนแบตเตอรี่ปริมาณแบตเตอรี่ก็จะลดลง โอเค เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะทดลองทิ้งแบตเตอรี่ไว้ข้างนอกไว้ให้นานขึ้นครับ ตอนนี้ผมก็มีไอเทมใหม่นะครับ เอาไว้ติดมือถือนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆเห็นว่าข้อมูลในวันนี้นะครับ เป็นประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ มาพูดคุยกันนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพราะว่าเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
You cut me loose and set me free. You make me win every way. You showed me how to spread my wings. Yes, I'm the winner of the day.